พิธีสวดพระอภิธรรมตามงานศพ เป็นประเพณีอย่างหนึ่งในสังคมของชาวพุทธที่ปฏิบัติกันมาเป็นเวลาช้านาน แต่ก็หลายคนที่เข้าใจผิดในบางสิ่งบางอย่าง เช่น เข้าใจว่าพิธีสวดเป็นการสวดให้คนตายฟังบ้าง สวดเพื่อส่งดวงวิญญาณของผู้ตายให้ไปสู่เมืองสวรรค์ชั้นฟ้าบ้าง บางแห่งพอใกล้จะถึงพิธีสวดอภิธรรม ลูกหลานของผู้ตายไปเคาะข้างโลง เพื่อให้ดวงวิญญาณของผู้ตายลุกขึ้นมาฟังพระสวดบ้าง ความเชื่อหรือการกระทำดังกล่าว แสดงถึงความไม่เข้าใจอย่างถูกต้อง เป็นความเชื่อในลักษณะที่กระทำแบบสืบๆกันมา โดยที่ไม่รู้ความมุ่งหมายว่าคืออะไร ที่จริงคำสวดแต่ละบท ข้อความแต่ละตอน เป็นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นธรรมะที่สามารถนำมาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ ไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์ ไม่ใช่ความงมงาย บทที่นำมาสวดกันตามงานศพนอกจากพระอภิธรรม7คัมภีร์แล้ว ก็ยังมีอีกหลายๆบท หลายๆสูตร เช่น อนัตตลักขณสูตร อาทิตตปริยายสูตร เป็นต้น แต่ที่นิยมใช้กันแพร่หลาย ก็คือพระอภิธรรม7คัมภีร์ และอีกบทหนึ่ง ก็ได้แก่มาติกาบังสุกุล ก็นิยมใช้กันอยู่บ่อยๆพระอภิธรรม7คัมภีร์ พิธีสวดพระอภิธรรม พระท่านสวดให้ใครฟัง พระไตรปิฎกเป็นคัมภีร์ที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา มีอยู่3ปิฎก คือ 1. พระวินัยปิฎก ว่าด้วยพุทธบัญญัติ ซึ่งเป็นกฎระเบียบที่พระภิกษุจะต้องประพฤติปฏิบัติ 2. พระสุตตันตปิฎก ว่าด้วยพระสูตรต่างๆ ที่พระพุทธองค์ได้สอนไว้ และ 3. พระอภิธรรมปิฎก ว่าด้วยหลักธรรมล้วนๆในชั้นละเอียดขึ้นไป คำสอนของพระพุทธเจ้าที่ได้บันทึกไว้ในพระไตรปิฎก มี 84,000 พระธรรมขันธ์ ส่วนที่เป็นพระวินัยปิฎก มี 21,000 พระธรรมขันธ์ ส่วนที่เป็นพระสุตตันตปิฎก มี 21,000 พระธรรมขันธ์ และที่เป็นพระอภิธรรมปิฎก มี 42,000 พระธรรมขันธ์ จะเห็นได้ว่าในส่วนที่เป็นพระ อภิธรรมปิฎกนั้น มีจำนวนมากกว่าปิฎกอื่นๆ พระอภิธรรม ที่พระสวดตามงานศพ นำมาสวดเพียงย่อๆเท่านั้น คัมภีร์ที่หนึ่ง พระธรรมสังคณี คำว่าธรรมะในที่นี้หมายถึงสภาวธรรมล้วนๆไม่เกี่ยวกับอัตตา บุคคล เรา เขา คำว่าสังคณี หมายถึงการรวบรวมการประมวล การนับ ดังนั้นคำว่าธรรมสังคณี หมายถึงการรวบรวมสภาวธรรม มาไว้เป็นหมวดหมู่ คัมภีร์ที่สอง วิภังโค คำว่าวิภังแปลว่าการจำแนก หรือการแบ่ง หมายถึงการจำแนก แจงหลักธรรมไว้อย่างละเอียด เป็น กระจาย หลักธรรมออกไปจากหมู่ใหญ่ เพื่อให้เห็นในรายปลีกย่อย เช่น ขันธ์ห้า มีอะไรบ้าง เทียบด้วยการถอด ส่วนประกอบของนาฬิกา ออกมาจากที่รวมกันอยู่เดิม เป็นต้น คัมภีร์ที่สาม ธาตุกถา คำว่าธาตุกถา แปลว่า การกล่าวเรื่องธาตุ ธรรมะที่เป็นแกนหลักในธาตุกถา มีอยู่สามเรื่องคือ เรื่องขันธ์ห้า เรื่องอายตนะ12เรื่องธาตุ18ความหมายของคำว่าธาตุ คือ สิ่งที่เป็นต้นเดิมในทางธรรม ความหมายไม่เหมือนกันโดยตรงกับธาตุทางวิทยาศาสตร์ เพราะทางธรรมมุ่งคติสอนใจ คัมภีร์ที่สี่ ปุคคลบัญญัติ คำว่าบัญญัติ แปลว่าการตั้งขึ้น ข้อที่ตั้งขึ้น การกำหนดเรียก คำว่าปุคคลบัญญัติ หมายถึง การบัญญัติเกี่ยวกับบุคคล โดยกล่าวถึงคุณธรรมสูงต่ำของบุคคลในระดับต่างๆ เช่น ผู้พ้นเป็นคราวๆ คือบางคราวก็ละกิเลสได้ บางคราวก็ละไม่ได้ หรือผู้พ้นตลอดไปไม่ขึ้นอยู่กับคราวสมัย ได้แก่ผู้ละกิเลสได้เด็ดขาดเป็นต้น คัมภีร์ที่ห้ากถาวัตถุ คำว่ากถาวัตถุ แปลว่า ที่ตั้งของถ้อยคำหรือข้อความ ของคำกล่าว เช่น ถ้าว่าด้วยเรื่องบุคคล เรียกว่าปุคคลกถา เป็นต้น เป็นการตั้งคำถามคำตอบ เพื่อชี้ให้เห็นหลักธรรมที่ไม่ถูกต้อง และที่ถูกต้องทั้งนอกพระพุทธศาสนา และในพระพุทธศาสนา เป็นการสะสางพระธรรมวินัยให้บริสุทธิ์ และเกิดการสังคายนาขึ้นเป็นครั้งที่สอง คัมภีร์ที่หก ยมกะ คำว่ายมกะ แปลว่าคู่ หมายถึง การจัดธรรมะให้เป็นคู่คู่ โดยอาศัยหลักการต่างๆ โดยเนื้อหาก็คือ เป็นคู่ของการถามปุจฉา และการตอบวิสัชนา บางครั้งก็มีการถามไปตามลำดับ เรียกว่า อนุโลมปุจฉา และบางครั้งก็มีการย้อนถามกลับ เรียกว่า ปฏิโลมปุจฉา เช่นถามว่า ธรรมเหล่าใดเป็นกุศล ธรรมเหล่านั้นเป็นกุศลละมูล ใช่ไหม คัมภีร์ที่เจ็ด ปัฏฐานะ คำว่าปัฏฐานะ แปลว่าตั้งไว้ทั่ว การเริ่มตั้งไว้ การเริ่มต้น จุดตั้งต้น แหล่ง เหตุ ในคัมภีร์นี้แจกแจงเหตุปัจจัยไว้หลายๆอย่าง เช่น อารัมมณปัจจโย เป็นต้น ซึ่งแปลว่ามีอารมณ์เป็นปัจจัย เป็นการแสดงให้เห็นว่า อะไรเป็นปัจจัยของอะไรในทางธรรม คัมภีร์ที่หนึ่ง ธัมมสังคณี กุศลธรรมา ธรรมทั้งหลายที่เป็นกุศล คำว่ากุศล แปลว่าความฉลาด หรือความดี หมายถึงสิ่งที่บัณฑิตยกย่องสรรเสริญ เป็นธรรมะในฝ่ายที่ถูกต้องดีงาม เช่น สติ ความระลึกได้ สัมปชัญญะ ความรู้ตัวทั่วพร้อม หิริ ความละอายความชั่ว โอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาป ขันติ อดกลั้นอดทน โสรจะ ความสงบเสงี่ยม อกุศลธรรมา ธรรมทั้งหลายที่เป็นอกุศล คำว่าอกุศล แปลว่า ไม่ฉลาด สิ่งที่ไม่ถูกต้อง บัณฑิตหรือผู้รู้ตำหนิติเตียน เช่นอวิชชา ความไม่รู้ อหิริกะ ความไม่ละอายต่อสิ่งชั่ว อโนตตัปปะ ความไม่เกรงกลัวต่อบาป โลภะ ความอยากได้ โทสะ ความคิดประทุษร้าย โมหะ ความหลงงมงาย กามฉันทะ ความพอใจในกาม ตัณหา ความอยากด้วยความโง่ อัพยากตาธัมมา ธรรมทั้งหลายที่เป็นกลางๆ คือไม่เป็นทั้งฝ่ายกุศลและอกุศล ยกตัวอย่างคำว่าผัสสะ ซึ่งแปลว่าการกระทบหรือการสัมผัส เป็นธรรมชาติกลางๆ ไม่ดีไม่ชั่ว ไม่เป็นทั้งฝ่ายกุศลและอกุศล ถ้าผัสสะด้วยอวิชชา ความทุกข์ก็เกิดขึ้น อวิชชาตลอดถึงความทุกข์ เรียกว่าอกุศล แต่ถ้าสัมผัสด้วยวิชชา หรือสติปัญญา ความทุกข์ก็ไม่เกิดขึ้น วิชชาหรือสติปัญญา เรียกว่ากุศล จะเห็นได้ว่า ผัสสะเป็นธรรมชาติกลางๆ ดังนั้นจึงเรียกว่า อัพยากตา กตเมธัมมากุสลา ธรรมทั้งหลายที่เป็นกุศลเป็นไฉน ประโยคนี้เป็นลักษณะตั้งคำถามขึ้นมาว่า ธรรมที่เป็นกุศลนั้นเป็นไฉน หรือเป็นอย่างไร ในคัมภีร์ที่หนึ่ง ที่เรียกว่า ธรรมสังคณี ที่พระนำมาสวดตามงานศพนั้น เป็นข้อความในฝ่ายกุศลอย่างเดียว ในพระอภิธรรมปิฎกมีความยาวมาก เรียกสั้นๆว่า มาติกา หมายถึง แม่บท หรือหัวข้อธรรม จากคำถามที่ว่าธรรมทั้งหลายที่เป็นกุศลเป็นไฉน จึงมีคำตอบต่อไปว่า ยัสมิงสมเย ในสมัยใด หมายความว่า จะเป็นเวลาใด จะอยู่ที่ไหน ไม่จำกัดกาล ไม่จำกัดสถานที่ บางคนเข้าใจผิดคิดว่าการปฏิบัติต้องไปที่วัด การปฏิบัติคือการนั่งสมาธิ ถ้าเข้าใจอย่างนี้ก็จะกลายเป็นกาลิโก คือประกอบด้วยการจำกัดเวลา ซึ่งไม่ใช่หลักในพระพุทธศาสนา คำสอนของพระพุทธเจ้าต้องเป็น อกาลิโก จึงตั้งเป็นคำถามขึ้นมาว่า ยัสมิงสมเย ในสมัยใด กามาวจรัง กุสลัง จิตตัง อุปปันนังโหติ จิตเป็นกุศลอันหยั่งลงสู่กาม ย่อมเกิดขึ้น คำว่ากาม แปลว่าใคร่ เป็นคำกลางๆ ไม่ดีไม่ชั่ว ถ้าใคร่ในทางธรรมะเรียกว่าธรรมกาโม แปลว่าผู้ใคร่ในธรรม เป็นความใคร่ในสิ่งที่ถูกต้องสร้างสรรค์ ถ้าใคร่ในฝ่ายกิเลสเรียกว่า กามฉันทะ หรือกามราคะ เป็นความใคร่ในทางที่ไม่ถูกต้อง แต่ประโยคที่ว่า จิตเป็นกุศล อันหยั่งลงสู่กาม ความเกิดขึ้น หมายถึงจิตที่ประกอบด้วยสติปัญญาในการข้องเกี่ยวกับอารมณ์ โสมนัสสะสหคตัง ญาณสัมปยุตตัง เป็นไปกับโสมนัสประกอบด้วยญาณ คำว่าโสมนัสแปลว่า ความยินดี ความสุขใจ หมายความว่า เป็นความยินดีที่ประกอบด้วยญาณ เป็นความสุขใจที่ประกอบอยู่ด้วยความรู้ มีโสมนัสอีกชนิดหนึ่ง ก็คือ โสมนัสที่ขาดความรู้ เมื่อกระทบอารมณ์ ความทุกข์ก็เกิดขึ้น มาครอบงำได้ แต่โสมนัสในประโยคดังกล่าวนี้ ประกอบอยู่ด้วยญาณในการป้องกันรักษา รูปารัมมนังวา สัทธารัมมนังวา มีรูปเป็นอารมณ์บ้าง มีเสียงเป็นอารมณ์บ้าง คำว่ารูปหมายถึง สี แสง ที่เราสามารถเห็นหรือรู้แจ้ง ได้ทางตา ถ้าไม่มีตา เช่น คนตาบอด ก็ไม่มีความหมาย หรือแม้แต่วิญญาณทางตาก็เกิดไม่ได้ คำว่าเสียง หมายถึงธรรมชาติที่เราสามารถรับรู้ได้ทางหู เช่น เสียงระเบิด เสียงเครื่องบิน เสียงคนพูด เสียงนกร้อง เป็นต้น ถ้าเป็นคนหูหนวก ก็ไม่มีความหมายสำหรับผู้นั้น คันธารัมมนังวา รสารัมมนังวา มีกลิ่นเป็นอารมณ์บ้าง มีรสเป็นอารมณ์บ้าง คำว่ากลิ่นเป็นธรรมชาติที่เราสามารถรับรู้ได้ทางจมูก และประสาททางจมูกก็ต้องปกติด้วย ถ้าประสาทจมูกไม่ดี ก็ไม่สามารถทำหน้าที่รับรู้กลิ่นได้ กลิ่นก็ไม่มีความหมาย คำว่ารส หมายถึง สิ่งที่มาปรากฏทางลิ้น เช่น รสหวาน รสเค็ม รสเปรี้ยว รสขม เป็นต้น การรับรู้รสจะปรากฏได้ ก็ต้องมีประสาทลิ้นที่ปกติ โผฏฐัพพา รัมมณังวา ธัมมารัมมณังวา มีโผฏฐัพพะเป็นอารมณ์บ้าง มีธรรมารมณ์เป็นอารมณ์บ้าง คำว่าโผฏฐัพพะ หมายถึงสิ่งที่มากระทบทางผิวหนัง ยกตัวอย่าง คนสวมเสื้อผ้าที่กระทบกับผิวกาย เรียกว่าโผฏฐัพพะ คำว่าธรรมารมณ์หมายถึง มโนรมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจ ยกตัวอย่าง นึกถึงดอกกุหลาบ ภาพกุหลาบก็มาปรากฏที่ใจ ดอกกุหลาบที่เป็นมโนภาพ เรียกว่าธรรมารมณ์ ยัง ยังวา ปนารัพพะ ปารภอารมณ์ใดๆบ้างก็ดี คำว่าอารมณ์ในภาษาชาวบ้านทั่วไป หมายถึงดีใจ เสียใจ เช่น ผู้นั้นเป็นคนอารมณ์ร้อน ผู้นี้เป็นคนอารมณ์เย็น เป็นต้น แต่ความหมายที่ถูกต้องนั้น หมายถึง รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ รูป เรียกว่ารูปารมณ์ เสียง เรียกว่า สัทธารมณ์ กลิ่น เรียกว่าคันธารมณ์ รส เรียกว่า รสารมณ์ โผฏฐัพพะ เรียกว่าโผฏฐัพพารมณ์ มโนภาพ เรียกว่า ธรรมารมณ์ ที่ว่า ปารภอารมณ์ใดๆบ้างก็ดี หมายความว่ากระทบกับอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง ในอารมณ์ทั้งหกนี้ ตัสมิง สมะเย ผัสโส โหติ ในสมัยนั้น ผัสสะย่อมมี คำว่าผัสสะ แปลว่า การกระทบ หรือการสัมผัส ซึ่งต้องอาศัยสิ่งสามสิ่ง ทำงานร่วมกัน เช่น อาศัยตา รูป จักขุวิญญาณ เรียกว่าผัสสะทางตา อาศัยหู เสียง โสตวิญญาณ เรียกว่าผัสสะทางหู อาศัยจมูก กลิ่น ฆานวิญญาณ เรียกว่า ผัสสะทางจมูก อาศัยกลิ่น รส ชิวหา วิญญาณ เรียกว่าผัสสะทางลิ้น อาศัยโผฏฐัพพะ กายวิญญาณ เรียกว่า ผัสสะทางกาย อาศัยใจ ธรรมารมณ์ มโนวิญญาณ เรียกว่า ผัสสะทางใจ แต่เป็นผัสสะที่ประกอบด้วยญาณคือความรู้ อวิกเขโป โหติ ความไม่ฟุ้งซ่านย่อมมี หมายความว่า เมื่อผัสสะประกอบด้วยญาณ จิตใจก็ปกติ ความปรุงแต่งฟุ้งซ่านก็ไม่เกิดขึ้น ที่ผัสสะเป็นจุดสำคัญมาก ท่านอาจารย์พุทธทาส เขียนเป็นคำคล้องจองไว้ว่า ความทุกข์เกิดที่จิต เพราะทำผิดเมื่อผัสสะ ความทุกข์จะไม่โผล่ ถ้าไม่โง่เมื่อผัสสะ ความทุกข์เกิดไม่ได้ ถ้าเข้าใจเรื่องผัสสะ แต่ประโยคที่ว่า อวิกเขโปโหติ ความไม่ฟุ้งซ่านย่อมมี หมายถึงเป็นผัสสะด้วยญาณด้วยความรู้ เยวาปะนะ ตัสมิง สมะเย อัญเยปิ อัตถิ ก็หรือว่า ในสมัยนั้นใด แม้เหล่าอื่นมีอยู่ หมายความว่า แม้โอกาสอื่น เวลาไหนก็ตาม หรือในสถานที่ใดก็แล้วแต่ ถ้ามีผัสสะทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ก็จะเป็นการสัมผัสที่ประกอบด้วยญาณ หรือสติปัญญา เช่น ตาได้เห็น รูปคน รูปสัตว์ รูปเงินทอง เป็นต้น เพราะว่าได้ฝึกฝน อบรมอยู่เป็นประจำ สำรวมระมัดระวัง อยู่ทุกอิริยาบถ ปฏิจจสมุปปนนา อรูปิโน ธัมมา ธรรมทั้งหลาย อันไม่มีรูปที่อาศัยกันเกิดขึ้น หมายความว่า ในเมื่อเป็นผัสสะที่ประกอบด้วยญาณ ไม่ว่าจะเป็นทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ก็ตาม ความทุกข์ก็ไม่เกิดขึ้นมา ที่ว่าธรรมทั้งหลายอันไม่มีรูป หมายถึง เหตุปัจจัยของปฏิจจสมุปบาท ในความหมายที่ไม่เกิดความทุกข์ เช่น เพราะผัสสะทางตาด้วยญาณ ตัณหาก็ไม่เกิด เมื่อตัณหาไม่เกิด อุปาทานก็ไม่เกิด เป็นต้น อิเม ธัมมา กุสลา ธรรมทั้งหลายเหล่านี้เป็นกุศล หมายความว่า ธรรมทั้งหมดที่กล่าวมาในบทธรรมสังคณีนี้ เรียกว่าเป็นกุศล จะเห็นได้ว่าในบทธรรมสังคณีนี้ เน้นไปที่ปฏิจจสมุปบาทเป็นสำคัญ เพราะว่า คำสอนในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์สอนเรื่องทุกข์ กับความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ความทุกข์เกิดเพราะผัสสะ ด้วยอวิชชา ความทุกข์ไม่เกิดเพราะผัสสะด้วยวิชชาหรือญาณ